สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้ก็มีบ้านมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์หก บี เอช ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เป็นบ้านแฝดชั้นเดียวขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ สอง คันนะครับ พื้นที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท พร้อมโอน พร้อมจดจำนองนะครับ บ้านหลังนี้มีของแถมให้เป็นเครื่องปรับอากาศพร้อมติดตั้งนะครับ ประตูอัตโนมัติ Smart Lock เคาน์เตอร์ครัวพร้อมเตา ปั๊มน้ำ แทงน้ำ แล้วก็พร้อมปูสนามหญ้าให้นะครับ โลเคชั่นของบ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษ์พนา ใกล้ๆกับแยกแม่กวงนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวกนะครับ ก็ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเฟส ไม่ไกลจากบิ๊กซีเอ็กต้านะครับ ก็เข้าเมืองก็ไม่ถึง สิบห้า นาทีก็เข้าเมืองได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาบ้านอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ